สวัสดีครับตาชัยหาอยู่หากินครับ วันนี้ก็รอบแจ้งแล้วครับนี่ มาเบิ่งกันครับว่ามาหาไต่เห็ดในป่ามื้อนี้แหละครับ ตอนนี้แจ้งแล้วครับ มาลุ้นกันเบิ่งครับว่า สิมานบ่ครับ เขาไปเบิ่งเนี่ย มันก่อไผ่นี่ ครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ครับนี่บ่อนนี้มันเคยออกครับ ครับนี่พอแล้วครับ เห็ดปวกครับนี่ กำลังโผครับนี่ โอ้มาแล้วครับนี่มาแล้ว โอ้กำลังงามๆเลยครับนี่กำลัง จูมออกมาโอ้ไปส้นตัวนี้หักดังเปาะบัดนี้เป็นว่า ครับแม่นหมดเลยครับนี่ โอ้เข้ามามันนี่มานเลย ครับ ท่านแจ้งว่าใดก็ยังใส่ไฟสายอยู่ครับนี่ นะครับ ครับ ยังออกอยู่ยังออกอยู่ พอได้พอได้ ดอกกำลังจูมงามๆแล้วครับนี่ ครับตัวนี้ก็บานเร็วครับนี่ โอ้ โผใส่ใบใหม่ ดึงออกขาดพุดบานนึง ครับแค่นี้ครับแม่นครับ กำลังโผดำๆนี่ครับ โกยใบไม้ออกครับถึงจะเห็น ใส่มีดงัดเอาครับ ดอกกำลังอวบอวบครับ ครับ ปวกครับนี่ กำลังฟู ใส่มีดงัดอย่างเดียวครับ อันนี้ก็แม่นครับ ตัวนี้ก็แม่นครับนี่ กำลังฟูคือกันครับ ตัวนี้ดอกหนึ่งครับ ตัวนี้เงาเร็วครับนี่ นี่ก็แม่นครับนี่ โอ้ยเล่นเคลียร์หักเหรอครับ โอ้ ใบไม้หกแหวกก็จะฉีกหักอีก เดี๋ยวครับแหวกให้เพิ่งครับนี่ ค่อยแหวกเอาโอ้ยสั่นก็หักหมดครับ ทางนี้ก็มีครับอยู่ใต้ใบไม้นะครับ ต้องเอามีดจิ้มอย่างเดียวครับต้องจะดึงออก มันดึงแล้วก็ขาดครับมันบ่ชิม ครับดอกกำลังจุ่มๆงามเลยครับนี่ ครับตัวนี้ก็ดอกงามงามครับนี่ กำลัง สิบานเต็ม ที่ครับ กำลังงามเลย ครับนี่ดอกหนึ่งครับ ใกล้กันนั่นแหละ อวบๆครับนี่ อืม แต่ดอกหนึ่งครับนี่ อืม ขาดมันสิได้สิเห็นครับ พี่ทั้งพี่ก็แม่นครับนี่ กำลัง ฟูกำลังฟูครับ นี่ครับโอ้ยนั่น แบบใบไม้ก็ไปถือคักซ้ำดังแปะ แหวกให้เบิ่งคักๆครับ กำลัง ฟูก็มี ไก่สีบานก็มีครับ กำลังงามๆเลยพี่น้องเอ้ย ครับเป็นอยู่ว่างด้ามมีดทับครับนี่ มีดจิ้มเห็ดเพิ่น อยู่ใต้ใบไม้เนี่ยมาเห็นครับ ตรงนี้คือบ่ออก ครับตรงนี้ก็แม่นครับ กำลังโผล่กำลังโผล่ครับ ดอกจุ่มจุ่มนี่ ออกแบบนี้ตีนสีเงาครับ ต้องแท่งลงลึกๆจังหน่อยครับ เห็นบอกครับตีนเงาขลดเลย เห็ดเหี่ยวเห็ดทาน นี่ครับ เห็ดทานก็มี ครับนี่ ที่ก็ยังมีอยู่อีกครับ เห็ดปวกครับนี่ หัดมันคักๆเบิ่ง นี่ ปลวกขึ้นปลวก พี่โจ้หน่อยๆมันครับ พี่ก็มีครับนี่โจ้หน่อยๆสันก็ดอดอยู่นี่ เป็นแบบนี้ครับ ครับมันนี่ก็ได้พอสมควรอยู่ครับ เห็ดปวกถึงเห็ดหลายๆอย่างครับแต่ว่าเห็ดปวกก็หลายอยู่ครับนี่ ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อครับเป็นกำลังใจให้ตาชัย หาอยู่หากินครับ เห็ดคลิปใหม่ๆหาเห็ดหาปูหาปลามาลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือเก่าแล้วครับ นี่ขอขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ